สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้านะครับ ก็เดือนสามครึ่งเดือนแล้วทำงานมาได้สองสัปดาห์แล้ว ใช่ไหมสองสัปดาห์แล้ว ตอนนี้อยู่กันที่ห้องของปูเป้นะครับ ตอนแรกบอกว่าช่างจะมาซ่อมก๊อกน้ำนะฮะกับติดที่วางสบู่ไอเนี่ยฮะ ช่างบอกว่าจะมานะครับ ไปไปมาๆก็คือช่างไม่มา ผมมารอช่างเนี่ยตั้งวันอาทิตย์ก็ครั้งหนึ่งแล้ว วันเมื่อวานเนาะวันพุธก็ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็วันนี้อีก สรุปคือเขาให้ปูเป้โทรติดต่อเอาช่างมาเองนะครับ ก็ปูเป้ยังไม่โทรคุยกับช่าง ช่างไม่มาก็ช่างเขานะฮะก็ไอ้นี่ก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่ ก็ตั้งแต่ทำงานมานะครับสองสัปดาห์เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดละแวกนี้แล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มีรถชนกันหน้าโรงงานครับ พอดีวันนั้นเนี่ยฝนตกรถจากฝั่งขาออกอะครับเขาเบรกไม่อยู่ก็เลย ลอยเหาะข้ามฟุตบาทไปเลย แต่อีกวันหนึ่งเนี่ยคือมีมอเตอร์ไซค์น่าจะขับชนกันมั้งครับ อีกคันหนึ่งเนี่ยเขาขับสวนทางมา อันตรายนะครับการขับสวนทางอย่ามักง่ายดีกว่าครับ ยอมขับรถยอมอะไรเพื่อความปลอดภัยดีกว่าเนาะนักวิทย์ที่นั่นก็เอาไปตีหวยกันเรียบร้อย เนื่องจากวันนี้อัพแบบไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นพัดลมนะ แล้วเจอกันใหม่พฤหัสหน้ากับผมไอ้จ๊อบนะฮะ กับสภาพปกติ
Let me dance in the moment. There is something left to find you. Let me dance in the moment. There is something left to find you. Wait for the sun, alone in a zone. Wait for the sun, alone in a zone. Whoa.